ทุกคนเราเจอมิซาคาเฟ่จ้ะตรงทางที่จะตรงไปตรงนี้เป็นท้าวสุรนารีนะฮะเลี้ยวขวาไปนะฮะถนนสุรนารีเราเจอร้านดังเป็นร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นฮะนี่ฮะทุกคน นี่นะฮะ นี่นะฮะทุกคนจ๋า แบบนี้เลยฮะบรรยากาศนะฮะมีทั้งชานมไต้หวันนมเลมอนชาพีชชามัทฉะลาเต้อเมริกาโน่ลิ้นจี่อะไรประมาณนี้มีหมดเลยทุกคนดูร้านน่ารักมาก นะฮะนี่ฮะทุกคนบรรยากาศร้านแบบแนวญี่ปุ่นสุดๆเลยทุกคนนี่ฮะ นะฮะดูเมนูสิ สบายสบายทุกคนอยู่ตรง นี่ฮะติดกับเยื้องๆกับบุญถาวรโคราชเลยทุกคน นะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นข้าวมันไก่สุรนารีไงเดี๋ยวเราไปเอาข้าวมันไก่ดีกว่าไหมเราสั่งข้าวมันไก่ดีกว่าไหมไปกินที่โรงแรมที่บ้านนายอำเภอทุกคนนะฮะนี่ฮะที่นี่จะเป็นแนวอาหารเช้าด้วยทุกคนจ๋าเนี่ยฮะกันเองมากๆเลยบรรยากาศนะฮะเป็นอาหารเช้า all day breakfast นะฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ นะฮะ นี่เมนูก็จะเป็นแนวนี่ฮะ พิซซ่า coffee เอสเปรสโซ่ ร้านน่ารักมากเลย กันเองสบายๆเหมือนบ้านตัวเองเลยทุกคน นะดูหมาน่ารักมาก นะฮะ นี่ฮะทุกคนทำเลทองมากตรงนี้โดดเด่นเราเดินมานะเห็นเลยเป็นความเป็นแบบญี่ปุ่นนะฮะเก๋ๆนะฮะดูเมนูน่าทานต่างๆนานาค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นมัทฉะใช่ไหม
เป็นมัทฉะน้ำส้มนะคะ
มัทฉะน้ำส้มน่าทานมากทุกคน นี่ค่ะเมนูเป็นแบบนี้ มัทฉะ น้ำส้ม นะฮะ มิซา มิซามิซาแปลว่าอะไรอะลูก
มิซาแปลว่าสวยยังมีส่างซาค่ะ
นี่จริงป่ะจริงใช่ไหมความหมายของญี่ปุ่นใช่ไหม
ไม่เป็นของไทยนี่แหละค่ะสวยยังมีส่างซา
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ อ๋อโอเคโอเคค่ะ น่ารักมาก นะฮะตรงนี้ทำเลทองมากเดินแล้วเห็นสะดุดตาในความเก๋ๆทุกคนนี่เป็นร้านดังที่เขาแขวนไว้ให้เลยนะ ทุกคนจ๋านี่ค่ะมาโคราชก็แวะมาได้นี่ข้างหน้าจะนั่งตรงนี้ได้ นี่ค่ะ เป็นเก๋ๆนั่งได้สบายๆฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะตรงไปตลาดจำได้ไหมฮะตลาดแล้วก็เลี้ยวขวาก็เป็นท้าวสุรนารีทุกคน นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่สุรนารี นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะข้าวมันไก่สุรนารีทุกคน นี่ฮะ ไปไหนซะแล้วป้าย นี่เอ้ย ใช่ไหม นี่อยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นเมนูชานมนะฮะ
อันนี้หนู บริการครัวซอง
แต่ร้านแบบเด่นนะพี่เดินแล้วพี่เห็นเฮ้ยน่ารักอ่ะร้านเห็นบรรยากาศน่ารักมากเลยแบบทำเลทองนะเนี่ย
ใช่ไหมคะ อาจจะจอดรถยากนิดนึงค่ะแต่วันนี้วันเสาร์อาทิตย์จอดได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
อ่า โอเคเห็นไหมตรงนี้ทำเลดีสุดๆทุกคน นะฮะ ตรงนี้ก็มันไก่สุรนารีเดินมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยฮะบรรยากาศหาไม่ยากนะฮะอ๋อตรงนี้มีนมเต่าด้วยค่ะทุกคนมีร้านนมเต่าชื่อน่ารักจังเลยนะฮะตรงข้ามกับมิซาคาเฟ่ทุกคนนะฮะ อุ้ยน่ารักอ่ะเราชอบร้านนี้ทุกคนเมนูเลิศมากเลยงั้นเดี๋ยวเราหิ้วก่อนเดี๋ยวละลายนะฮะทุกคน โอเค
ค่ะ
เมนูเลิศมากนะฮะดูสิ คน
ครัวซองเราเป็น homemade ค่ะทำ
ทำ
ใหม่ๆทุกวัน
homemade นะฮะทำเอง
ค่ะ
ปิดวันไหนบ้างฮะ
ไม่มีปิดวันไหนเลยค่ะ
หยุดทุกวันนะเปิดทุกวันเลยอย่างอาหารเช้าก็เป็นพวก
เปิดทุกวันเลยค่ะ
all day breakfast ไหมถ้ามาได้ทั้งวันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะโซนนี้ต่างชาติค่อนข้างเยอะค่ะ
ต่างชาติเยอะใช่ก็ไม่ไกลจากย่าโม
ใกล้บขส
บขส
ด้วยแล้วก็ใกล้
อันนี้บขส1
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือเจ้าของร้านน่ารักมาก
เขาก็จะมาต่อรถไปพิมาย
มาขึ้นรถที่นี่ใกล้ไปพี่มงพี่มายไป
ค่ะ ไปปากช่องใช่ค่ะ
ต่างอำเภอไปคอนบุรีอะไรประมาณนี้นะได้หมดเลยทุกคนที่หาร้านน่ารักมาก
ใช่
นะฮะบรรยากาศเหมือนบ้านเราเลยบ้านกันเองทุกคนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไป นะฮะจ้ะ